หวานผักมาก
ไข่คั่ว
ใส่ผักจ้ะคล้ายๆแกงอ่อมเลยจ้ะเมนูแกงอ่อมก็เฮ็ดแบบนี้ได้เลย นี่ผักยั่วๆแต่คันคนบ่กินผักอะกินยังไง <laughs> แต่อันนี้สาวแหล่มักกินผักด้วยจ้าใส่ไข่แค่สามหน่วย นอกนั้นก็
งบจักบาท
ผัก ไข่สามหน่วยหน่วยละห้าบาทสิบห้า
สาวแหล่เฮ็ดหยังวะ ฮะ
อือหือ
เฮ็ดอิหยัง
ล้างแก้วจ้า
ล้างแก้วของมันล้างมืดๆผู้เดียว
มันบ่มีไฟ
มื้อนี้สิเฮ็ดหยังกิน
หึ
เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
มื้อนี้ว่าสิคั่วไข่ มื้อนี้ว่าสิคั่วไข่
คั่วไข่
ไข่ คั่วไข่ โอ้ย
ในคั่วไข่
ก็จะใส่ละกระตำพริกกับหอมแดง อืม
น้ำพริกกับหอม
อืมส่ำนั้นล่ะอืม
แล้ว
หึ
แล้วจั่งใดต่อ
แล้วก็ เราก็สิมาเตรียมเครื่อง
เตรียมเครื่องเตรียมหยัง
เตรียมต้นหอมผักชีจ้า มีผักอิหยังก็ใส่ได้เบิดแหละ
อันนี้ต้นหยังต้นหอม
ต้นหอมแบบว่า
คือหั่นใหญ่แท้
เอ้าเราสิเฮ็ดคั่วไข่แหมพี่น้องอื้อหือ
บ่
มีหยังก็ใส่ใส่ไป
มีบักนาวใส่บักนาวได้บ่
เสร็จแล้วนะคะ บักพริกกับ หอมแดง
อืม
น้องน้องว่าสิกินนำก็เลยสิใส่พริกแค่สองหน่วยเด้อจ้ะ อย่ามันกินบ่ได้ บอกว่าพี่ป๊อปอย่าเฮ็ดเผ็ดเด้ออีหล่าขอกินนำแน่ อันนี้ก็สิคั่วสามหน่วยเด้อจ้า อื้อหือ น้ำเดือดๆตีไข่เลย น้ำเดือดๆตีไป ปึ๊บ เดี๋ยวเราสิรอให้น้ำเดือดก่อน
โตดังๆเนี่ย
เออเราสิรอให้น้ำเดือดเด้อจ้า รอไข่สุกแป๊บ แล้วเราสิให้มันเดือดก่อน แป๊บหนึ่ง จังหวะนี้เราก็คนก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใส่ผงนัวด้วยจ้า
ราดใส่อะไรเนี่ย
ใส่ผงนัวลงไป
น้ำปลา ต้องใส่ปลาแดกวะ
ใส่ปลาร้า
ปลาร้า
โอ้ยเหี้ย มาเนี่ยรอให้ไข่มันจับก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วค่อยจะใส่ผัก กำลังหวดเลยจ้ะ
หวดคือ
น้ำกำลังหวด ผักที่เตรียมไว้ค่ะ
ผักยังเนี่ย
ผักชีลาวต้นหอมผักชีไทยใส่ลงไปเลย
เนื้อผักกระตู เหมือนจะผักกระตูปะ
เดี๋ยวเขาจะมาเติมน้ำไปนิดนึง น้ำฉันตักไว้อยู่เลย ปิดก่อน อร่อยแล้ว
เมนูคั่วไข่
หวานผักมาก
ไข่คั่ว
ใส่ผักจ้ะคล้ายๆแกงอ่อมเลยจ้ะเมนูแกงอ่อมเฮ็ดแบบนี้ได้เลย นี่ผักยั่วๆแต่คันคนบ่กินผักอะกินยังไง <laughs> แต่อันนี้สาวแหล่มักกินผักด้วยจ้าใส่ไข่แค่สามหน่วย นอกนั้นก็
งบจักบาท
เป็นผัก ไข่สามหน่วยหน่วยละห้าบาทสิบห้าบาทด้วยจ้ะผักอีกสิบบาทเป็นยี่สิบห้าบาทพริกสองหน่วยกะบ่ฮอดสิบบาทนะบ่ฮอดห้าบาท
ตีไป 30 บาท
ตีไปหมอนี่สามสิบบาทจ้าประทังชีวิตได้
ตั้งชีวิตได้
สองมือพุ่นได้พี่น้อง หมอบักใหญ่พร้อม อืม
สุกยัง
อืมสดร้อนๆสุกแล้วปิดแก๊สจ้า